อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจ Facebook LeoZ CH Channel ด้วยนะครับผม โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft เอาชีวิตรอดกันอีกเช่นเคยนะฮะกับผม LeoZ CH Channel กันอีกเช่นเคยนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะไปลงเหมืองกันนะครับผมซึ่งเราจะไปหาแร่นะครับหาทรัพยากรเข้าบ้านนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหล็กแม้แต่เหล็กเราก็ยังไม่มีเลยนะครับถึงเราจะอยู่ในหมู่บ้าน NPC นะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่า ผมยังไม่ได้ทำฟาร์มเหล็กนะครับก็เลย คิดว่าเราต้องไปลงเหมืองหาแร่นะครับเผื่อเราจะเจอ ไดมอนด์อะไรแบบนี้นะครับผมเราจะได้ เอาแร่พวกนั้นเนี่ยมาต่อยอดนะครับในโลกของเราเนาะนะครับตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครเห็นตอนนี้นะผมใส่ texture pack อยู่นะครับเป็น texture pack แสงเงานะครับผมชื่อก็นี่เลยครับตามนี้เลยเดี๋ยวเปิดให้ดูนะฮะนี่เลยนะครับมันคือชื่อtexture pack นะครับก็ไปโหลดกันได้นะครับก็ไปพิมพ์หาใน YouTube เอานะครับผมก็ผมจะไม่ทิ้งลิงก์โหลดไว้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้รับค่าโฆษณานะครับผมก็ไปโหลดมาใช้เฉยๆนะฮะ นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมความพร้อมในการลงเหมืองกันเลยนะครับซึ่งเหมืองที่เราจะไปนั้นเนี่ยมันจะอยู่ตรงบริเวณตรงนู้นนะครับผมเนี่ยมันอยู่ตรงนู้นเลยนะครับมันจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรเลวีนมั้งนะครับผมมันจะเป็นหลุมลึกๆลงไปนะครับตอนนี้ผมก็ได้เตรียมของแล้วนะครับผมก็เตรียมไฟนะครับเตรียมถ่านเตรียมไม้เตรียมข้าวนะครับผมแล้วก็เตรียมที่ขุดนะเดี๋ยวผมต้องทำที่ขุดหินเนี่ยเพิ่มอีกนะครับผมเพราะว่ามันไม่พอนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตไปขุดหินนอกบ้านแป๊บหนึ่งนะครับมันจะมีแหล่งขุดหินที่ ผมชอบขุดหินอยู่นะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ผม <laughs> ตรงนี้เป็นที่ขุดหินของผมนะครับผมผมก็จะขุดหินตรงนี้แหละนะครับขุดไปเรื่อยๆนะครับไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรหรือเปล่านะแต่ว่าผมก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับขุดเอาหินไปทำอะไรอย่างอื่นเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวเราจะ ทำที่ขุดหินไปเพิ่มเติมแล้วกันเนาะเพราะว่าเราต้องใช้ที่ขุดหินเนี่ยเยอะมากนะครับผมในการขุดนะครับซึ่งที่ขุดเหล็กเนี่ยผมจะเก็บไว้ขุดแร่นะครับผมพวกแร่ที่มันใช้ที่ขุดเหล็กในการขุดเนาะนะครับผมประมาณนั้นนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราเอาหินไปแค่นี้แหละนะครับเดี๋ยวเราไปขุดในถ้ำก็ได้นะครับผมเพราะว่าในถ้ำเนี่ยมันก็มีหินเยอะแยะมากมายอุ้ย skeleton ใส่เกราะทองที่เราเห็นตอนแรก <laughs> โอ้ยไอ้บ้าเอ้ยใส่เกราะทองอีกแล้วก็มาลงน้ำ infinity ของเรานะครับ ตายซะจะบ้านะครับ <laughs> โอ้โหใส่เกราะทองนะครับมายืนจิเก้จังกังอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ได้เกราะทองมาใช้ฟรีๆนะครับแต่ว่ามันก็พังเร็วนะเกราะทองเนี่ยนะฮะ <laughs> สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับเกราะทองนี่พังโคตรเร็วนะครับมันเป็นเกราะที่ไม่สมควรที่จะเกิดมานะครับมันเป็นเกราะที่เอาไว้เพื่อความสวยงามเฉยๆนะสำหรับเกราะทองนะครับ คือหาทองก็หายากด้วยนะฮะแล้วก็ พังเร็วด้วยนะครับ ดีมากนะครับเดี๋ยวเราจะทำที่ขุดเนาะที่ขุดหินนะครับซึ่งตอนนี้เราต้องทำ torch ก่อนนะครับไม่ใช่ทำ torch ทำไม้ stick นะฮะแล้วก็มาทำเป็นนี่ครับที่ขุดหินนะครับเราจะทำไว้แค่2อันก่อนนะครับผมนะครับแค่นี้แหละนะครับแล้วก็ เอาเกาะทองไว้ไหนดีโยนทิ้งแล้วกันนะครับเกาะทองโยนทิ้งไว้ตรงน้ำนี่แหละนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงเหมืองกันเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ตามผมมานะครับ นี่เราก็เดินตรงมาตรงนี้นะครับผม ตรงมาเลยนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เรามีถังน้ำใช่ปะเราจะตักน้ำไปด้วยนะครับผม เผื่อนะครับผม เผื่อเราตกลาวานะครับ มันจะ ไอสิ่งนี้เนี่ยมันจะช่วยเราได้นะครับผม น้ำเนี่ยมันจะช่วยเราได้นะ เวลาไต่หน้าผาอะไรเงี้ยเราก็ใช้น้ำก็ได้นะครับผมนะนะครับ ซึ่งน้ำเนี่ยมีประโยชน์มากๆนะครับผมในการลงเหมืองนะครับ โอเค เราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับผมจากตรงบริเวณหลังบ้านของเรานะครับ เราก็เดินตรงมาเรื่อยๆนะครับ ณ จุดตรงนี้นะฮะ เราจะเจอเป็นทุ่งโล่งๆนะฮะ ซึ่งเหมืองเนี่ยมันจะอยู่ตรงบริเวณแถวนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ นี่แหละนะครับผมเหมืองที่เราจะมาลงนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะลงไปเลยนะครับ มันน่าจะหวาดเสียวนิดนึงนะครับผม โอ้โห ลาวา <laughs> ทำไมดูน่ากลัวอย่างนั้นนะฮะ เดี๋ยวกินขนมปังก่อนนะฮะ ใส่ texture pack แล้วแบบ texture pack นี้เนี่ยกินทรัพยากรเครื่องมากๆนะครับผม ถ้าเกิดว่าเครื่องใครไม่แรงเนี่ย แนะนำว่าอย่านะครับ <laughs> อย่าโหลดนะฮะ คือมันค่อนข้างเปลืองทรัพยากรนะครับ มัน lag เลยนะครับ ผมถึงต้องปรับผมต้องปรับไอเนี่ยระยะการมองเห็นนะครับให้มันต่ำลงมานะครับ โอเค นั่นจะลงไปได้ โอเค เจ็บนิดนึงไม่เป็นไรนะฮะเราจะเอาแร่เนี่ยนะครับ เราจะเน้นเหล็กแล้วกันนะ ส่วนเจ้า copper นี่ถ้าเราเจอเราก็ขุดไปหน่อยก็ได้นะ ตอนแรกว่าจะไม่เอาแล้วนะ copper เนี่ยมันหาง่ายเกินนะฮะ มันก็แทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ นอกจากทำสายล่อฟ้านะฮะ แล้วก็ทำอะไรอย่างอื่นอีกเล็กๆน้อยๆนะครับผมประมาณนั้นนะฮะ เดี๋ยวขุดเก็บไปหน่อยก็ดีนะครับ โอ้เยอะเกินนะครับ ไม่เอา เอาไปแค่นี้แหละนะครับ อุ้ย มันมีหลุมตรงนี้ด้วยคุณผู้ชม นี่นะฮะ การลงเหมืองเราต้องระวังนะฮะ โอ้โห ดีนะไม่ตกลงไปลึกๆ เดี๋ยวขึ้นไปก่อนนะฮะ โอเค ขึ้นไปก่อนนะครับ เรามาดูตรงลาวากันดีกว่านะครับ ตรงลาวานี่มันมักจะมีของดีอยู่ข้างล่างนะครับ โอเค มีหินงอกหินย้อยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บกลับบ้านด้วยนะ นะครับ ตรงลาวาตรงนี้นะครับ มันจะโอ้โห เดี๋ยวผมขออุดลาวาแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ได้อุดให้มันหายนะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยลาวาเนี่ยเราสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้นะครับในอนาคตเนาะนะฮะ ก็อาจจะทำเป็นเครื่องปั๊มลาวาก็ได้อะไรแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวขออุดมันไว้นะครับผมให้มันอยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ให้มันหายไปนะ ให้ข้างล่างเนี่ยมันหายไปนะ แต่ว่าข้างบนเนี่ยให้มันอยู่นะครับ โอเค ก็อุดไว้อย่างนี้แหละนะฮะ แล้วก็รอลาวามันไหลนะครับ รอลาวามันหายสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ ลาวามันไหลช้ามากนะคุณผู้ชม เอาน้ำไปดับดีไหมเนี่ยนะฮะ โอเคนะครับ torch แล้วก็ไม่ค่อยเปล่งแสงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบ shader แสงเงาเนาะนะครับ มันก็แบบนะครับ มันก็เลยแบบเน้นแสงเงาอ่ะ มันไม่ได้เน้นแสงสว่างนะฮะ <laughs> มันเน้นแสงเงานะครับผม torch มันก็เลยแบบลดประสิทธิภาพลงเยอะมากนะผมในการลงเหมืองนะ ถ้าเกิดว่าใครจะลงเหมืองแนะนำว่าอย่าใส่ shader ลงนะครับ มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะฮะ อุ๊ย ตรงนั้นแร่อะไรอ่ะ มันเรืองแสงด้วยคุณผู้ชม อ๋อ มีแร่เรืองแสงด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมขอปรับ brightness ขึ้นอีกนิดนึงแล้วกัน brightness ก็คือแสงสว่างนะครับ นี่ โอเคปรับเป็น100เลยนะครับ โอ้โห เหมือนเดิมเลยนะครับผม torch ไม่สว่างขึ้นมาเลยนะฮะ โอเคไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้ลาวาเราก็แบบตามรอยลาวาลงมาเรื่อยๆนะครับผมเหมืองมันก็แบบลงไปเรื่อยๆนั่นแร่อะไรน่าจะเป็นแร่เหล็กมั้งโอเคเราลงมาค่อนข้างที่จะลึกนะฮะแล้วเราก็เพิ่งมาเจอถ่านนะฮะแล้วก็แร่อะไรไม่รู้สีขาวๆนะฮะน่าจะเป็นเหล็กมั้งนะฮะตรงนั้นก็มีแร่นะครับคุณผู้ชมคือผมชอบอย่างหนึ่งนะฮะ Texture Pack ไอ้ Resource Pack เนี่ยนะครับมันจะแร่เนี่ยมันจะส่องแสงนะผมมันจะมีแสงเงาเนาะนะครับผม ยกเว้นแบบพวกถ่านนะฮะ <laughs> ถ่านไม่มีแสงสะท้อนเลยนะครับ เวลาเรามองระยะไกลเราจะได้เห็นนะครับมาดูกันอันนี้มันแร่อะไรวะสีขาวๆเนี่ยเพราะว่าเราใส่resource pack ไง อ๋อเหล็กจริงๆด้วยนะครับผมสีขาวเป็นเหล็กนะฮะโอเคถือว่าโอเคนะครับตอนนี้ผมได้ยินเสียงซอมบี้ด้วยนะแล้วก็เสียงแมงมุมนะฮะไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงบริเวณตรงไหนนะฮะแต่มันน่าจะอยู่ข้างในนี่แหละข้างล่างนี่แหละนะครับเราก็ต้องระวังตัวให้ดีๆนะครับผมลืมเอาสิ่งหนึ่งมานะครับผมมันก็คือเตียงนะครับผมลืมมาเตียงมานอนนะครับแต่ไม่เป็นไรหรอกนะครับโอ้โหมืดมาก <laughs> กูปิด shader ดีไหมเนี่ยนะฮะ ผมปิด shader ดีไหมคุณผู้ชมรู้สึกว่ามันจะมืดมากมันก็จะเปลืองท็อตมากๆด้วยคุณผู้ชมผมได้ยินเสียงแมงมุมนั่นไงนะครับไต่อยู่ทางนี้นะฮะเป็นไงหูฟังผมดีป่ะนะฮะโอเคนะครับโอ้โหเหล็กเราอยากจะไปเอาเหล็กมากนะฮะแต่ว่าตอนนี้ มันค่อนข้างที่จะมืดนะ โอ้โหอุ้ย แมงมุมมันจะมากัดเราแมงมุม ไป อยู่ไหนเฮ้ยอยู่ตรงนี้โอ้ยโอเคนะฮะโอ้โหถ้ามันตีเราตกลงไป ในเหมืองเนี่ยในหลุมเนี่ยโอ้โหตายเลยนะครับแย่เลยนะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะผมขอปิดอันนี้ก่อนไม่ไหวแล้ว <laughs> ขอเอา shader ออกแล้วกันนะคุณผู้ชมมันมองไม่เห็นจริงๆนะครับโอเคนะครับผมก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ไปถอด แสงเงาออกแล้วนะครับผมซึ่งมันก็สว่างขึ้นมานะครับผมแล้วก็มองง่ายขึ้นเยอะกว่าเดิมนะครับผมในที่มืดๆเนาะก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครจะลงเหมืองเนี่ยแนะนำว่าอย่าใส่ shader ในการลงนะฮะ <laughs> มันไม่ดีนะครับมันจะทำให้เรามองไม่เห็นทางนะฮะโอเคครับตอนนี้เราก็ กลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขุดเหล็กกันอีกครั้งนะฮะโอเคเหล็กก็ไม่เรืองแสงแล้วนะครับ <laughs> ก็ถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงรบกวนเสียงไก่คงไก่ขันอะไรเงี้ยก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าบ้านผมมันก็นั่นแหละนะครับ <laughs> มันก็มีเสียงไก่ขันมาตลอดนะครับก็ถ้าใครเอ้ยอุ้ยน้ำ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 โอ้โหมีน้ำเฉยคุณผู้ชม <laughs> น้ำแตกโอ้โหโอเคนะครับก็เราก็ลงมากันอีกชั้นหนึ่งนะครับอาจจะดูน่าเบื่อไปหน่อยหนึ่งเพราะว่าการลงเหมืองเนี่ยมันก็มีอะไรที่น่าตื่นเต้นนะครับแต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยมีอะไรพูดเหมือนกันนะฮะโอเคนะครับผมจะลงมาเก็บแร่เหล็กนะฮะโดยเฉพาะนะครับผมแล้วก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับผมลงไปลึกๆเลยนะครับผมไม่กลัวหลงนะครับเพราะว่าหลงเดี๋ยวเราค่อยหาพิกัดกลับบ้านเอานะครับเพราะว่าเราได้เปิดพิกัดไว้ตั้งแต่เริ่มต้นมานะครับผมไปเปิดดูคลิปเก่าๆก็ได้นะครับข้างล่างนั้นเป็นหินนะฮะ หินที่แข็งนะครับมันเรียกว่าบล็อกอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมลืมชื่อเหมือนกันนะครับ Minecraft เนี่ยผมไม่ได้ มันอัปเดตมาใหม่แล้วแบบอัปเดตมาเยอะเกินนะครับผมก็เลยแบบตามไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะฮะ <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันใช้ประโยชน์อะไรได้แต่เห็นเขาทำแบบฟาร์ม เอ้ย โอ้โห มือลั่นโอ้โห ยังกับเพลง นะฮะมือลั่นนะครับ แหมกดปุ่มเดินนิดเดียวเองนะครับผมตกเลยนะฮะโอ้โหทีนี้เราต้องกดปุ่มย่อไปนะครับคุณผู้ชมโอ้โหตกลงมาดีนะไม่ตายนะครับเอ้าโดนน้ำนะครับอะไรตกลงมาผมอาจจะเล่นแบบงงๆนิดนึงนะครับต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะฮะอุ๊ยเจอ lapis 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 นะฮะเอาไว้ โอเคที่ขุดพังเอ้ยเอ้ยเอ้ยซอมบี้ เอ้ยขออภัยในคำหยาบนะคุณผู้ชมแม่นะครับตกใจเลยนะครับใส่ชุดเกราะด้วยนะประเด็น ไอ้ซอมบี้เอ้ยซอมบี้ซอมบี้ ปกติแล้วผมไม่ค่อยพูดคำหยาบนะฮะโอ้โหแต่เมื่อกี้แบบตกใจจริงนะคุณผู้ชมโอ้โหแหมกำลังขุด lapis อยู่เลยนะครับแบบคือเสียงมันนะอยู่ไกลนะครับแต่ว่าอยู่ดีก็โผล่มาเลยนะครับ เฮ้ย เอ๊ะ เหมือนได้ยินเสียง skeleton ยิงใช่ป่ะหรือผมหูฝาด ผมน่าจะหูฝาดนะฮะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูแร่ข้างบนกันเลยนะครับน่าจะเหล็กนั่นแหละนะครับ ใช่ไหม เหล็กหรืออะไรเดี๋ยวดูก่อนเหล็กจริงๆนะครับ แบบบล็อกมันเปลี่ยนไงคุณผู้ชมมันอยู่กับหินนะครับหินที่มันแบบนะเป็นหินใหม่นะครับเป็นบล็อกใหม่นะครับมันก็เลยผมก็เลยแบบดูไม่ออกว่ามันเป็นเหล็กนะแต่มัน นั่นแหละนะสรุปมันเป็นเหล็กแล้วกันนะฮะ <laughs> ก็ขุดไปนะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นทองนะคุณผู้ชม ใช่ไหมเราต้องใช้ที่ขุดเหล็กในการขุดนะครับทองนะฮะเรามาขุดทองกันเลยนะครับนี่ครับที่ขุดเหล็กนะฮะมันเป็นทองไงคุณผู้ชมเราจะไม่สามารถใช้ที่ขุดหินขุดได้นะครับเราต้องใช้ที่ขุดเหล็กขึ้นไปเท่านั้นนะครับจะเป็นที่ขุดทองหรือจะเป็นที่ขุด diamond ก็ได้นะในการขุดนะครับขุดทองไปนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปหาในนรกเพิ่มเติมนะครับสลับทองนะฮะพูดถึงนรกแล้วเราก็ยังไม่ได้ไปนรกกันเลยเนาะคุณผู้ชมนะครับทั้งที่เรามี ลาวาอยู่ใกล้บ้านนะฮะเราสามารถทำตูนรกไปได้เลยนะครับแต่ว่าเราผมอยากเจอ diamond ก่อนไงอยากได้ที่ขุด diamond ก่อนนะฮะประเด็นนะครับตอนนี้เรายังไม่เจอ diamond เลยนะตั้งแต่เราเล่นมานะครับอยากจะมี diamond ในการครอบครองบ้างนะฮะผมรู้สึกเสียวลาวาจังเลยเนี่ยผมยิ่งเป็นคนแบบนะมือแบบลั่นยิ่งลั่นไปอยู่นะครับ โอเคนะเราจะลงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เจอ redstone ตรงนี้นะฮะแล้วก็น่าจะเป็นถ้ำที่ตันแล้วนะครับ ใช่ไหมน่าจะตันแล้วจริงๆนะฮะหรือลงไปได้อีกอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคนะฮะ redstone นะครับก็ต้องใช้ที่ขุดเหล็กในการขุดเหมือนกันนะฮะ ไปไว้ทำวงจรไฟฟ้าต่างๆนะครับในฟาร์มอัตโนมัติอะไรแบบนี้นะครับเก็บไปเลยนะครับผมตอนนี้เราแบบเป็นผู้เล่นใหม่นะครับเรายังไม่มีแร่อะไรเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็เจออะไรเราก็ขุดไปก่อนนะครับเจอถ่านก็ขุดถ่านนะเจอ redstone ก็ขุด redstone นะครับรู้สึกว่าข้างล่างนี้น่าจะลงไปต่อไม่ได้แล้วนะฮะน่าจะตันแล้วจริงๆนะคุณผู้ชมโอเคเราต้องกลับขึ้นไปนะฮะโอเคขึ้นมานะครับณตรงนี้เราจะไปทางไหนกันต่อดี ผมได้ยินเสียงซอมบี้อ่ะแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นตัวมันนะครับ ข้างบนนั้นมืดจังเลยอ่ะน่าจะไปต่อได้นะครับ มันจะมีทางหนึ่งไงที่เรายังไม่ได้ไปนะครับแต่รู้สึกว่าตอนนี้มือผมจะลกๆนิดนึงนะครับผม นะครับ มือชอบกดผิดนะครับทำไมหลอดอาหารลดเร็วจังเลยวะหรือเราว่ายน้ำเมื่อกี้วะคุณผู้ชม หลอดอาหารเลยลดเร็วนะฮะนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ซอกเล็กๆตรงนี้ จะนำพา อุ๊ย มีช่องแคบตรงนี้นะฮะ แล้วก็ ว้าว พาเรามาถ้ำมันใหม่ได้นะครับโอ้มีเหล็กด้วยคุณผู้ชม ขุดเหล็กก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงผมเจอเหล็กนะฮะ เราเจอเหล็กเราก็ต้องขุดเหล็กนะครับ เราเป็นคนเอาเหล็กนะฮะ <laughs> ขุดไปเลยนะครับ การลงเหมืองนี่มันอาจจะน่าเบื่อนิดนึงเพราะว่ามันก็เจอแต่แร่เดิมๆใช่ไหมแต่ว่าก็ผมจะพยายามตัดต่อให้มันแบบน่าดูเนาะนะครับ ให้มันไม่น่าเบื่อเกินไปนะฮะโอเคเดี๋ยวขุดเหล็กก่อนนะครับ มีทองด้วยนะฮะโอเคขุดไปเลยนะครับ เหล็กนะครับ ของดีนะครับผมเราต้องมีติดไว้นะครับ เราจะได้เอาไปทำแบบพวกฮอปปงฮอป ตกใจ เสียงถ้ำนะครับ ตกใจนิดนึงนะครับ เสียงถ้ำมันก็จะมาเรื่อยๆนะ มันก็จะเป็นเสียง วิ่ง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 ว่าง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 มาเรื่อยๆนะครับ ก็คือมันจะทำให้เราหลอนขึ้นนั่นเองนะคุณผู้ชม เจ้าเสียงถ้ำเนี่ยนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบก็ปิดไปนะครับผม อย่างที่ผมบอกนะฮะ ปิดไปเลยนะครับผม เสียงถ้ำเนี่ยนะฮะ มันแค่บิวบรรยากาศให้เราแบบให้ได้แบบบรรยากาศน่ากลัวในการลงถ้ำนิดนึงเนาะนะครับทำไมบล็อกเหล็กมันไม่เหมือนกันวะคุณผู้ชม หรือว่าบล็อกเหล็กมันอยู่กับหินอีกแบบหนึ่งมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะแต่ว่าเราขุดออกมามันก็เป็นเหล็กเหมือนเดิมนะครับ อะไรวะผมพูดอะไรวะ <laughs> ผมพูดอะไรวะนะทางนี้ไปได้อีกนะฮะอ๋อทางนี้ไงทางที่เรามานะครับ ตันนะฮะเรียบร้อยนะครับใช่ปะ แหมน่าจะตันนะแต่เดี๋ยวมันมีช่องโอ้ไม่ตันไว้คุณผู้ชม ผมว่าแล้วมันต้องมีช่องมาได้อีกนะครับ การลงเหมืองนี่เป็นอะไรที่น่าตื่น อุ้ยอุ้ยโอ้โห เดี๋ยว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 ใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นสินาย โอ้โหซอมบี้นะฮะตรงนู้นหนึ่งตัวนะครับถือ shovel ด้วยนะ มันติดอะไรอยู่นะมันเดินวน นี่ไงเสียงซอมบี้ที่เราตามหานะครับ เฮ้ยซอมบี้เยอะจังอะ กรง spawn ตรงนี้หรือเปล่าคุณผู้ชม ไอ้ซอมบี้เอ้ยมันโดนหินโดนหินเจ็บด้วยโดนหินโดนหินเจ็บด้วยนะฮะ นี่ตรงนี้ถ้าเราเจอกรง spawn นี่เราจะโคตรโชคดีเลยนะคุณผู้ชมกรง spawn อะไรก็ได้นะครับจะเป็น skeleton หรือซอมบี้ก็ได้นะฮะได้หมดนะครับ มา ถือ shovel ถือ shovel ถือ shovel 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 ถือพลั่วเหล็กด้วย <laughs> ได้พลั่วมาปะโอ้เราไม่ได้พลั่วนะฮะ นี่นึกว่าจะ drop พลั่วเหล็กมาให้เราใช้ฟรีๆอีกแล้วก็มีแมงมุมอยู่ตรงนู้นนะครับตาแดงๆนะแต่ว่ามันน่าจะมาไม่ได้นะเพราะมันติดเจ้าหินงอกหินย้อยอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็ เช็คนะฮะเช็คแล้วก็ขุดทองนะครับผมตอนนี้เนี่ยเราเจอทองเยอะมากๆนะครับผมเราอยู่ที่ y -8 นะฮะซึ่งก็อยู่ต่ำมากๆนะครับผมดูจากพิกัดตรงมุมซ้ายบนนะฮะอันแรกคือ x นะ x y z นะครับ y ก็คือระดับความสูงนะฮะอยู่ตรงกลางนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ y -9 นะครับ -9 -8 นะฮะซึ่งแร่มันจะอยู่ในแถวนี้เยอะมากนะครับผมเรามีโอกาสที่จะเจอ diamond ด้วยนะครับและไอ้บล็อกสีฟ้าๆนี่มันคืออะไรคุณผู้ชม lapis ปะ อ๋อ lapis นะฮะแต่ว่ามันอยู่ในแบบ มันอยู่ลึกๆเนาะมันก็เลยแบบมันอยู่กับพวกหินเนี่ยมันคือบล็อกอะไรก็ไม่รู้นะครับเป็นหินอะไรวะเนี่ย deepslate นะฮะเป็นบล็อกเหมือนเป็น หินใหม่นะครับผมเป็นบล็อกหินแบบ deepslate ที่มันอยู่ต่ำๆนะครับมันจะอยู่แบบต่ำๆอะไรแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปหาเจ้าแมงมุมกันนะครับตรงนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นทางไปได้ต่อนะครับเจอ redstone ตรงนี้ด้วยนะครับใจเย็นนะแมงมุมเจ้าอย่าเพิ่งมานะเพิ่งมานะเดี๋ยวขุด redstone ก่อน โอเคโชคดีมีแค่อันเดียวนะครับมาเจ้าแมงมุมนะครับแน่จริงนายก็มานะครับมาไม่ได้สิดูติดหินย้อยนะฮะติดหินงอกหินย้อยอุ้ยอุ้ยมันมาข้างบนมันมาข้างบนโอ้โหแหมตั้งนานก็ไม่มานะตรงนู้นนะฮะมีตัวอะไรอยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับโอ้ slime เจอ slime ว้าวได้ slime ฟรีปะเนี่ยนะฮะคืออุ้ย skeleton ยิง slime ยิงเลย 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 ยิงเลยแล้ว มันก็จะแตกเป็นลูกเล็กๆนะครับมันก็จะมาทำร้ายเรานะครับผม โอเค slime มันก็ไม่ได้อันตรายอะไรมากมายนะครับแต่ว่ามันจะทำให้เราเสียเลือดไปโดยเปล่าประโยชน์อุ้ย อี สเกลในเหมืองมันโหดจังวะเฮ้ย แต่มันยิงมันง้างธนูได้เร็วขนาดนี้ <laughs> นี่ฮะผมเบื่อมากผมเล่น iPad แล้วจอมันใหญ่แล้วผมนิ้วเล็กไงเป็นคนนิ้วที่มือเล็กมากนะครับตอนนี้ก็เริ่มพูดแบบไม่รู้เรื่องแล้วนะครับตอนนี้ก็คอแห้งมากๆหิวน้ำนะฮะได้ยินเสียงซอมบี้นะคุณผู้ชมการลงเหมืองเนี่ย <laughs> ดูเหมือนว่าเราจะได้แบ่งเป็น2 part นะเนี่ยในการลงเหมืองนะผมรู้สึกอุ๊ย โอ้โห เอาขนมปัง <laughs> เอาขนมปังตีซอมบี้ แหม่นะฮะเกือบไปแล้วนะฮะ มัวแต่โม้นะครับไม่ได้มองหน้ามองหลังนะครับไม่รู้ว่ามา <laughs> เมื่อกี้ทำไมเราเดินมาไม่เห็นวะผมได้ยินแต่เสียงผมก็นึกว่ามันอยู่ที่อื่นนะฮะโอเคไม่เป็นไรนะครับขุด redstone ไปนะฮะตอนนี้ก็อากาศในชีวิตจริงตอนนี้ก็โคตรร้อนเลยนะคุณผู้ชมที่บ้านผมเนี่ยบุรีรัมย์เนี่ยร้อนมากนะฮะคือแบบร้อนมากนะตอนกลางวันนะครับห้องผมมันไม่ได้มีแอร์เนาะนะครับ ก็เลย เปิดพัดลมนะครับ อาจจะมีเสียงพัดลมเข้ามาแทรกบ้างนะฮะก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่ามันร้อนจริงๆนะครับปิดพัดลมนี่คือแบบร้อนชิบหายเลยอู้ซอมบี้ชาวบ้านด้วยนะน่ะเฮ้ยเดี๋ยวซอมบี้เยอะจังเลยอะ ซอมบี้เยอะมาก โอ้โหซอมบี้เยอะมากเดี๋ยวนะ กรง spawn หรือเปล่า อุ๊ย มันมีกรง spawn หรือเปล่าคุณผู้ชมผมไม่แน่ใจนะ เฮ้ยซอมบี้มันเยอะมากเลยอะ4ตัวเลยนะฮะ โอเคเรียงหน้าเข้ามาจะฟันให้เละ จะฟันให้เละจะฟันให้เละเข้ามาอีกตรงนั้นมีแมงมุมด้วยคุณผู้ชม เข้ามา เข้ามามันเดินวนหิน <laughs> มันจะเดินวนทำไมวะมันก็เดินมา มีไอ้นี้ด้วยโอ้โห นี่มัน นั่นแหละยิงมันเราจะได้แผ่นซีดียิง ยิงเข้าไป นั่นแหละนะฮะ เออ เออ เฮ้ย ตัวไหนยิงตัวไหนยิงโอ้โห เยอะมากเดี๋ยว ตัวนี้ยิงตัวนี้ยิงตัวนี้ยิง สู้กัน เอาใจช่วย โอ้โหซอมบี้ตายนะฮะไม่ได้อะไรด้วยนะฮะผมนึกว่ามันจะได้แผ่นซี เอ้ย โอ้ยซอมบี้โอ้โหเยอะมากเดี๋ยวนะ โอ้เกินเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้โห แมงมุมแมงมุมไปกัดมันแมงมุมกัดมัน สวยแมงมุมอุ๊ย แมงมุมผมเกลียดแมงมุมเอ้ยมีอีกไหมเนี่ยปักไฟก่อนนะฮะแต่มันจะเกิดอีกนะฮะโอ้โหตรงนี้เป็นห้องโถงใหญ่ไงคุณผู้ชมคือม็อบมันเลยแบบมันเลยเกิดได้เยอะนะครับโอ้โห เป็นการลงเหมืองที่ตื่นเต้นมากนะครับโอเคนะครับปักไฟให้สว่างไว้นะครับแค่ปักไฟนะครับ monster ก็จะไม่เกิดแล้วนะฮะ ไม่น่าล่ะมันเกิดเยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นห้องโล่งไงคุณผู้ชมเป็นห้องโถงโล่งแล้วมันก็มืดด้วยนะฮะไม่แปลกใจหรอกที่ monster มันจะเยอะนะฮะคนอุ้ย แม่มายืนจังก้าอยู่ตรงนี้เองนะฮะโอ้โหแล้วแม่ง กดเดินไม่ไปอีก มือเริ่มเหงื่อเริ่มออกมือเหงื่อเริ่มออกมือแล้วนะเหงื่อเริ่มออกมือแล้วนะเหงื่อเริ่มเหงื่อเอ้ย สิ่งที่ผมเกลียดกว่าแมงมุมก็คือ skeleton นี่แหละคุณผู้ชมมันน่ารำคาญอ่ะเฮ้ยตรงนั้นมี slime อีกเหรอ คือแบบมันน่ารำคาญอะ skeleton อะนะฮะเรายังไม่มีธนูสู้กับมันด้วยนะครับซึ่งการประชันชิดตัวมันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะน่ารำคาญนะครับโอเคนะครับผมเห็น slime อยู่อีกหนึ่งตัวนะครับเมื่อกี้เห็นกระโดดเอานี้นี่ ยังไม่ตายเนี่ยเห็นปะมันจะมากัดเรานะครับ ทีนี้มันกัดเราไม่ได้นะเพราะตัวมันเล็กโอเคนะครับได้สลามมาใช้ฟรีๆด้วยนะครับโอเคนะฮะตรงณจุดๆนี้ก็น่าจะสงบแล้วมั้งนะฮะตรงนั้นมีทางไปได้อีกนะครับเดี๋ยวเรา ขุดเหล็กก่อนนะ <laughs> ขุดเหล็กก่อนนะครับตอนนี้ผมต้องการเหล็กขุดเหล็กไปนะครับตอนนี้รู้สึกคอแห้งมากๆคุณผู้ชมเฮ้ย <laughs> พ่อค้า เดี๋ยว มาทำอะไรตรงนี้ โอ้โห พ่อค้ามาทำอะไรตรงนี้โถ่เอ้ยนะฮะเพิ่งไปสนใจนะครับเดี๋ยวเราขุดทองก่อนนะครับ คือมันนึกอยากจะมาก็มานะครับเจ้าพ่อค้าเนี่ยนะฮะ เราอยู่ที่ไหนมันก็ไปที่นั่นนะฮะเฮ้ย เอา เฮ้ยซอมบี้กัดพ่อค้าซอมบี้กัดพ่อค้ามายิงมันพ่อค้าตาย <laughs> พ่อค้าตายแล้วนะฮะตอนนี้ พ่อค้าได้ตายไปแล้วนะครับ เหลือแค่เจ้าลามะนะครับลามะเป็นสัตว์ที่พ่อค้าเลี้ยงไว้นะครับเพื่อที่จูงลากของมาขายนะครับอยู่ไหนเอ่ยนะครับเราต้องการเชือกฟรียังไงอ๋อพ่อค้าไม่ได้ตายนะครับพ่อค้ามันหายตัวอยู่นะครับ พ่อค้ามันหายตัวอยู่คุณผู้ชมนี่เราสามารถกดเทรดกับมันได้เห็นปะ นะฮะไม่มีของน่าสนใจเลยปะโถ ค้ามัน เราต้องการเชือกฟรีคุณผู้ชม อย่าเล่นน้ำลายสิลูกอย่าเล่นน้ำลายอย่าเล่นน้ำลายอย่าเล่นน้ำลายนะฮะไม่ใช่วงซีรีส์ฟูนะฮะน้ำลาย <laughs> เล่นมุกอะไรวะเนี่ยนะฮะโอเคนะครับเหมืองมันค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ผมค่อนข้างที่จะงงเหมือนกันนะครับว่าเราจะไปทางไหนต่อดีแล้วก็ ผมก็แบบเดินเดินให้เลือดลดเล่นๆนะฮะปักไฟให้สว่างนะครับเดี๋ยวมันจะเกิดอีกโอ้โหตั้งนานมาไม่เจอ มาตอนดาบหมดโอ้โห2ตัว เดี๋ยววิ่งเร็วเลยเนี่ยระเบิดเลย นั่นแหละ อุ้ยวิ่งเร็วมาก ตูม นั่นแหละระเบิดไปเลยนะครับในเหมืองนะครับไม่ใช่ใกล้บ้านเราระเบิดไปเลย โอ้โห monster โอ้โห โอ้โห โอ้โหมวนมาก monster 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 ซอมบี้โอ้โห มันไม่ใช่ดาบไงคุณผู้ชมแล้วมันแบบมัน damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะฮะสำหรับจะโอ้โห เฮ้ยไป โอ้ creeper โอ้โหมาอีกแล้วซอมบี้โอ้โหมาแบบไม่ให้ได้พักกันเลย อ๋อ มาดิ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  shovel มีแค่ pickaxe ก็จะสู้มาดิอย่าดูถูกเราเชียวนะเรามีแค่ pickaxe เราก็สู้คนนะโอ้โหมาเป็นขบวนเลยนะฮะ มองหน้ามองหลังดีๆนะครับเดี๋ยวมี creeper นะครับมาระเบิดหลังเราชิบหายเลยนะ มาดิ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 เราต้องทำดาบเสร็จแล้วคุณผู้ชม ไม่ไหวแล้วผมต้องทำดาบแล้วนะครับดาบหินก็ได้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราขอพักทับตรงนี้ก่อนนะครับโอ้โหหายใจหายคอกันหน่อยนะฮะ ขอหายใจแป๊บนึงนะครับเราไม่ได้เอา crafting table มาด้วยนะครับเดี๋ยว craft ก่อนนะครับโอเคนะครับผมว่าเราต้องทำดาบซะแล้วแหละนะฮะจะเป็นดาบหินดาบอะไรก็ได้นะครับดาบเหล็กเราพังไปแล้วนะครับโอเคนะครับผมในคลิปนี้ก็คงต้องมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฮะคลิปต่อไปก็จะลงเหมืองต่อแบบนี้แหละนะครับผมเราจะลงไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเจอเพชรนะครับอาจจะคลิป2คลิปหรือ4คลิปอะไรแบบนี้แล้วก็เราก็จะทำนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะฮะการลงเหมืองนี่มันสุดแสนที่จะทรหดจริงๆนะฮะในเวอร์ชันใหม่นะครับโอเคครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้คงต้องมีเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย